สวัสดีครับอยู่กับผมช่องริวดัมซิ่งนะครับวันนี้
Love you love you
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปดูรถ ที่ตำบลนาขามอำเภอ
ท้าพิสูจน์ครีมกันแดดวิตามิน
เรณูนครนะครับ
ด้านหนึ่งทากันแดดนีเวีย ซี เอ็น อี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้านไม่ทา
เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่น้อย รักพี่ไข่น้อยคนเดียวนะ
อ่ะเพลงก็มานะพี่น้องนะ
พี่มาที่หมูประชูประช่วงที่เท่งที่หลวงบางล้อบางลีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ หนุ่มหล่อมาเลเลตาหาน้อง เสนอข้าวของเงินทองมาให้ วันก่อนในหัวดูตัวและชอบ
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านของธนวิทย์เซ็นเตอร์เนาะ รถบัสนำเที่ยว โซเฟอร์เราตีนดังมากเลยนะพี่น้อง
ร้องได้ช่วยกันนะฮะพิเศษคนที่รอคอยความรัก ที่ไม่สมหวังนะฮะสำหรับคนที่ยังโสดวันนี้ขอให้ได้รักดีๆกันไปทุกคนเลยก็แล้วกันครับผม
ตอนนี้เดินทางมากับน้องนุ่นเหมือนเดิมนะ
รอเธอที่
น้องนุ่นว่าจะไปลองขับ ดูสิเขาจะให้ลองไหม
อยู่นานแล้ว พระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้ มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา
ยังกระดาษไม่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  <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเจอกัน ตรงที่ไปดูรถเลยแล้วกันนะครับ อ่า มาต่อกันนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปดูรถ
ให้ด้วยนะ
ใกล้จะถึงแล้ว
น้องลาเจ้าจงไปดีของครับ เมื่ออยู่ด้วยกันมัน
นี่คือคนที่พาเราไปดูนะพี่น้องนะ
ความบางพอมีความสุข
ไปไปลูก
อายอมอีกทางเพื่อใจให้เจ้าเต็มที่และยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา เยอะพี่น้องเยอะ
<laughs> ลั่นมากยานพาหนะของเราในวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเป๋อ ใช้เป๋อ
ทางดอกนา
<laughs> มากับเจนุ่นนะพี่น้องนะ
ไปแล้วนี้พอดีทางไหนก็สนใจก็ยังไงก็ทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขก็เลยทางตาย เมื่ออยู่ มันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ตื่นเต้นมากพี่น้อง
ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่น่า
รู้สึกมาแบบใจกล้ามาก
ที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเอง
ไม่รู้ว่าลงไปจะกล้าถ่ายไหมนะ
ยังรอคอยสักน้ำตา
โอ้โหทีมนี้สนใจมีแมคโครแถวเนี้ย
รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยในเรื่องเพียงในสิ่งอดทนเขา เจ้าไหนที่มันสุขใจเจ้าเจ้าไหนที่มันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิ่งนี้ก็มีและสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้ก็มีทักทุกชีวิตก็ทำทำบ่ได้บ่ได้
อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะพี่น้องนะ มือไม่ดี
ไว้ดูต่าง เอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ
สวยมากเลยเธอ
ฉันเอาไม่อยู่เลโซน่าสีปกป้องห้าเท่า ยาวนานตลอดวัน
เห็นปะ
ขนาดประหยัดเพียงยี่สิบห้าบาท
กูบีนะ
เล่นแต่ไอ้นี้
ยันหลงทางเลย
อืม
เซิร์ฟเวอร์เราใจจดใจจ่อมากนะ
เนสกาแฟลาเต้
ซ้ำซ้ำเอาข่าวท้าอันนี้นุ่นเลย
อืม
เราไปซื้อตัวเด่นมาซื้อแบกซอย
ไม่ได้เอาเงินมา เดี๋ยวเอื้อยมันไปนำ เลย มาทาร์อ่ะ
ถึงจริงๆ บ้านหิน
เธอเข้ามาแต่ประตูจะสายแต่ผู้ชายชอบมองทำไมเธอเป็นเป้าหมายจะเดินทางทันที
ถึงยัง
ไกลๆอ๋อ
ว้าว ถึงแล้วพี่น้อง
เดินกันไปทางไม่เห็นเธอมาคนเดียวแค่นี้มันสดใช่ไหมครับที่อยากจะเข้าไปที่แค่อยากเข้าไปดูแลเธอใกล้ๆ
ใส่แมสดีกว่า
แค่เพียงมองเธอเดินไปกันแต่มองแต่
นี่นะพี่น้องนะรถคันที่เรามาดู
เออกับมือที่มันจะชวนใจเออก็ไม่ได้อยากจะเป็น
รถที่ไม่ดีนะ
ฮะ
เอาเจ๊มาพาหรือเปล่าวันนี้ นี่ค่ะมิตซูบิชิ คันซีสวย
เบิ่งเด้อไปเข้าใกล้อะไรได้ดำมันลั่นได้
โอ้ย โบราณดอก
เย้
บ่
กันไม่วะ
บ่คือรถเธอมั้ง
เดี๋ยว รถเฮายังลั่นกึบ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 อยู่
โบราณไหนตัวนี้โบราณไหนโอ้ยกระบอกด้ามมันละไมแท้
เอ้ยย่านเนาะ
ขันที่ขาดของเจ้าอยู่หรอก
คักกว่าหลายอยู่ครับ
แหม่ พวก อ่าพวกเผลอมันก็ได้การอยู่ พวกเพื่อนพวกอย่างมือละ ยัง
บ้าหลุดอยู่บ่
รถหาแต่ต่อได้รถน่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็มาเบิ่งไว้ซะก่อนครับ
เออผมมีปัญหาเนาะมาเบิ่งไว้ก่อนหาแต่หาแต่เจ้าให้เจ้าขอแล้ว
บ่รู้
ให้เจ้าถามหวะ
อืมบ่รู้ได้
เว้นไว้ให้เจ้าถาม
งามอยู่กะว่าบ่รู้
เออรถหาแต่ต่อดำนะ ก็บอกดำหาแต่ต่อได้ หาแต่สูตรดินน้ำข่อยนี่ได้อันนี้เอฟก็ได้นี่เอฟพิโน่นี่
ครับ
ตรงไรพาวเวอร์
อ๋อ
ของสองสั้น
อะไรเจ๊อะไร
ค่านี่แหละรถ
ได้หรอวะค่ะ
ได้ บ่จากงามมาได้คือว่า
โอ้ทางในมันบ่เป็นหยัง
ค่านี่ มันยังบ่ฟูปานใด
ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยสิบเจ็ดเหรอครับ
ฮะ
ร้อยสิบเจ็ดบ่ครับเครื่อง
ร้อยชาด้วยเครื่องตัวนี้
อ๋อครับ
เครื่องนอก นี่เจ้าเบิ่งกองพี่ เจ้าเบิ่งกอง